เอาครับแล้วก็เลือก ลอย ธนกิจชัยสุระ จาก โอ้โห นี่ครับมีการไปกระแทกผู้รักษาประตูอย่างเจ้าวายุเลยครับ สำหรับนนทบุรีวิทยาลัยครับสกอร์ในยัง 2-0 นี่ครับ นี่ครับโค้ชนนท์วรยศก็เข้าไปขอคำอธิบายครับจากอาจารย์นัท เนื่องจากว่ามีการกระทำฟาวล์เกิดขึ้นครับหน้าในจังหวะเมื่อสักครู่ก่อน เอาครับรอสัญญาณครับ